บาบาทอส Lupus Rex ยู อาร์ Limited นะครับ อันนี้จะเป็นสายดาบแดงนะครับ จากซีรีส์ Iron Blood Orphans อันนี้จะเป็น Part สองเนาะ ก็จะมาพร้อมกับตัวที่เป็น skill นะครับ อารยาวิทนานา Limiter of EX เป็นการปลด limit นะครับของระบบยาน แปด หรือว่าอารยาชิกิของตัวละครที่ขับหุ่นในซีรีส์นี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่าไม้ตายนี้นะครับจะเป็นท่า EX ที่เพิ่ม Critical Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตามสไตล์ของบาบาทอสเลย แล้วก็จะมี ability อีกอันนึงนะครับ เป็นการเพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้มีข้อเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะว่าจะลด Defense ของตัวเองลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยก็คือสภาพ Berserk ก็แหละ ตอนที่ Vigor นะครับ หรือว่าค่า เอ็ม พี ซึ่งขึ้นสู่ระดับ Super Charge หรือว่า Max นั่นเอง ก็นั่นแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวสายบ้าพลังอะ Power ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับพวกตัวเซต้าหรือว่า God Gundam ได้เลย ต่อกันด้วยผู้ขับขี่นะครับ Limited มิคาสกิออกัสนะครับ ในสภาพของร่าง Berserk ก็ตัวนี้นะครับจะมีความสามารถนะครับ change step อีกหนึ่งขั้นนะก็จะเป็นสอง step นะครับสอง change step เหมือนกับตัวที่เป็นเจ้าคิระเนาะแล้วก็เจ้าอาโมโลนะครับที่ขับไฮนิว แล้วก็ ability นะครับในการเพิ่ม critical rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นระบบของอารยาวิทนานา System นั่นเอง เมื่อขับตัวที่เป็นหุ่นนะครับของอารยาวิทนานาในซีรีส์นี้ยาน แปด ส่วน skill นะครับของเจ้ามิคาสกิก็จะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะในการเพิ่ม critical rate อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อรวมกันแล้วนะครับผมคิดว่าตัวอาวุธเองก็น่าจะมี critical ตั้งต้นอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นหุ่นที่มีอัตรา critical รวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตีติดร้อยแน่นอน แล้วก็มีการเพิ่ม critical damage ตัวของตัวหุ่นใช่ไหมโดยรวมแล้วนะครับระหว่างตัวหุ่นกับผู้ขับขี่เนี่ยก็คือเป็นสายบ้าพลัง Berserk ตามที่บอกนะ critical ร้อยแล้วก็อัด critical damage แรงๆเข้าไปได้เลยนะกิมมิกเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเจ้าบาบาทอส Lupus Rex นะที่เพิ่ม attack แล้วก็ทำให้ defense ลดลงนะคือมันแทบจะไม่สนเรื่องของการป้องกันนะครับตั้งแต่แรก ๆอยู่แล้ว แล้วก็นั่นแหละไปจนถึงจุดจบนะครับของซีรีส์นี้เดี๋ยวคุณไปดูกันกันนะในส่วนของเรื่องอันแสนปวดตับของ part สองที่จะเกี่ยวข้องกับเจ้าความสามารถนี้ ถัดมาจะเป็น Aerial Rebuild นะครับ เป็น ยู อาร์ ไม่ Limited นะครับ ก็เป็นสายแทงนะครับ เป็นขั้วตรงข้ามกับบาทอส Lupus Rex เลยก็ว่าได้ ตัวนี้จะเป็น skill Gunbit Rifle นะ ก็คือจับประกอบร่างของเจ้ากันบิด สิบสามมันอ่ะกับปืนนะครับ แล้วก็ยิงลำแสงออกไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นระยะไกลนะครับ ก็นั่นแหละเป็นจุดเด่นของ Aerial นะ ระยะ สองถึงห้า ช่อง แล้วก็คิดว่าน่าจะมีท่าโจมตีระยะใกล้เป็นท่าดาบอีกสักท่าหนึ่งเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นอาวุธที่ลด Attack นะครับ สตาร์ท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเลเวลห้าก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามค่ามาตรฐานการลด Attack นะของตัวสายแท้ง แล้วก็ ability พิเศษนะครับในการลด damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของอาวุธที่เป็น beam ซึ่งก็คือจะเป็นการแปลงสภาพการปิดทั้ง สิบสาม อันนะ กลายเป็นโล่ป้องกันนั่นเอง หุ่นซีรีส์นี้ส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเจ้าแอเรียลก็จะเป็นหุ่นที่ต้าน beam อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับคิดว่ามาพร้อมจุดเด่นในเรื่องของการบินได้ด้วย ความสามารถของหุ่นว่าดีแล้วนะครับ คุณมาดูความสามารถของเจ้าผู้ขับขี่อย่างซูเรต้านะครับ อันนี้จะบอกเลยว่าเป็นความสามารถใหม่ที่แปลกใหม่มากๆ ability นะครับในการ activate support defense อ่าอาจจะดูเหมือนมันก็ปกติไม่ใช่เหรอเรื่องของการเอาโล่ไปป้องกันใช่ไหมแต่ว่ามาดูความสามารถต่อเนื่องนะครับ ถ้าขับนะครับตัวที่เป็น Gun Arm Tag ก็คือ Gun Arm Tag เนี่ยในโลกของ Witch from Mercury อ่ะมันมีไม่กี่ลำแล้วเราก็จะเป็นพวกหุ่นที่เขาเรียกกันว่าแม่มดอ่ะกันดั้มอ่ะ Gun Arm เนี่ยก็คือเป็นตัวย่อของกันกันดั้มในภาคนี้เนาะ Gun Arm ที่เป็นมีความสามารถพิเศษในการในการทำลายระบบประสาทนะครับของผู้ขับขี่ได้ ซึ่งจะมีไม่กี่ลำก็จะมีแอเรียลแล้วก็เดี๋ยวจะมีหุ่นลำสุดท้ายนะคาริบานก็ใช่ แล้วก็หุ่นตระกูลลูฟีสนะครับที่เป็นลูฟีสทอนกับอีกลำผมจำชื่อไม่ได้แล้วของเรโนอากับใครคนนะเออนั่นแหละ ถ้าขับ tag นี้คำอธิบายก็คือว่า an enemy นะครับศัตรูหนึ่งตัวที่ตอบสนองต่อ an ally นะครับการโจมตีนะครับของฝั่งเรา หนึ่ง ตัวเนี่ยด้วยเคาน์เตอร์ระหว่างการต่อสู้จะเข้าไป activate support ความหมายมันก็คือว่าให้นึกภาพนะ ก็คือมีตัวละครตัวหนึ่งของฝั่งเรากำลังโจมตีใส่ศัตรูนะครับสมมติเป็นดาบแดงที่ปกติ ถ้าเกิดโจมตีใส่ระดับบอสแล้วโดนสวนกลับมาถึงตายใช่ไหมอันนี้คือสภาวะที่ทำให้หลายคนนะครับไม่กล้ายิงถ้าระยะสั้นๆ แบบ สาม ช่อง สอง ช่องเงี้ยเพราะว่าโดนสวนตายต้องยิงจากระยะ สี่ ช่อง ห้า ช่องที่บางทีศัตรูสวนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดศัตรูยิงถึงเนี้ยก็โดนสวนตายก็จะไม่ค่อยกล้ายิง นอกจากมี skill หลบ แต่ว่าตัวนี้จะมาพลิก meta ไปเลยนะครับก็คือว่า เมื่อใดก็ตามนะครับที่ฝั่งเราโจมตีไปแล้วโดนเคาน์เตอร์สวนมานะครับแล้วซูเรต้าอยู่ในระยะนะครับจะทำการ support ให้ในตายิงของเรานั่นเอง แทนที่จะเป็นการป้องกันนะครับเฉพาะการยิงของศัตรู ผมขอเรียก mechanic นี้ว่าการ counter defense นอกจากนั้นยังมี ability ต่อเนื่องในการนะครับลด damage ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยจากสภาวะนี้นะ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะครับก็คือเจ้าซูเรต้าที่ขับแอเรียลเนี่ยมันจะมีหลายสถานการณ์เลยนะครับที่นางอ่ะใช้กันบิด สิบสามมันแปลงเป็นโล่แล้วพุ่งเข้าไปนะครับเพื่อป้องกันการโดนโจมตีนะครับให้กับเพื่อนพ้องในหลายสถานการณ์ แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าเขาสื่อไปถึงตัวนี้มากกว่า ก็คือว่าเจ้า Aerial Rebuild เนี่ย ถ้าคุณดูซีรีส์นี้จนจบนะครับคุณจะเข้าใจว่าแอเรียลจริงๆแล้วก็คือเป็นจิตวิญญาณนะครับของร่างต้นของเจ้าซูเรต้าก็คือน้องเอลิ และมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับตอนใกล้ๆจะจบอะก็คือว่าน้องซูเรต้าเนี่ยกำลังจะโดนยิงนะครับด้วย Colony Laser แล้วแอเรียลนะครับที่ถูกควบคุมด้วยน้องเอลิเนี่ยจะเข้าไปป้องกันนะครับในนัดสุดท้ายระดับ Colony Laser จนแอเรียลร่างสุดท้ายที่ป้องกันด้วยการบิด shield นะครับก็คือแตกละเอียดนะ ผมคิดว่า ability นี้น่าจะไปสื่อถึงนะครับสถานการณ์นั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นโดยข้อสรุปแล้วผมมองว่าแอเรียลนะครับร่างนี้ที่ใช้การบิดเป็นโล่นะครับสมควรแล้วนะกับตำแหน่งแท้ง ส่วนผู้ขับขี่ซูเรต้าที่แท้จริงผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องเอลินั่นแหละ ถือว่าเป็น mechanic ใหม่ที่นำไปประยุกต์ได้อย่างดีนะครับแต่ว่านางจะต้องขับตัวที่เป็นแอเรียลเท่านั้นนะหรือไม่ก็ในซีรีส์นี้นะครับตัวอื่นที่เป็นตัวแท้ง แล้วก็ยานแม่ค่อนข้างจะมาแปลกมากๆนะครับกับยานแม่ supporter ที่ไม่ limited นะครับก็คือจะเป็นอัสตรามิกทานะแล้วก็ยานโฮทารูบิ ก็ความสามารถ สอง อย่างนะครับก็คือประกอบไปด้วยอารยาวิทนานะหรือว่ายานแปด tag แล้วก็ไอตัวที่เป็นของภาคนะครับ Iron Blood Orphan Series โดยถ้าเกิดมีแค่สังกัดตัวที่เป็น Iron Blood Orphan เนี่ย ซึ่งก็น่าจะรวมทุกภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของภาคอูดฮานภาคหลัก แล้วก็ภาคเกโคก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าสตาร์ทน้อยกว่าทั่วไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไม่ limited อ่ะมันจะสตาร์ท ยี่สิบห้า แต่ว่าถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือมีอารยาวิทนานานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวเอกจากภาคหลักซะมากกว่า ภาคหลังๆไม่ค่อยมีมั้งไออารยาวิทนานา หรือว่ายานแปด tag เนี่ย ก็คือจะขึ้นไปศักยภาพเทียบเคียงกับตัวที่เป็นยานแม่ระดับ limited นะครับ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็เอาง่ายๆว่าเป็น track ที่ค่อนข้างแคบนะครับ คือเฉพาะภาค แต่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถทำเงื่อนไขครบ มียาน แปด เนี่ยก็จะขึ้นไปเทียบเท่ากับระดับ limited เลย แล้วก็เป็นยานเติม อี เอ็น นะครับ ไม่ใช่ เอช พี โดยรวมแล้วนะครับ ตู้นี้ผมถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ทั้งตัวที่เป็น damage นะครับ Berserk นะ ของบาบาทอส Lupus Rex แล้วก็ตัวแทงที่มี mechanic ใหม่นะครับ ในการป้องกันการเคาน์เตอร์ได้ กับยานแม่นะครับที่ track ค่อนข้างจะแปลก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ